สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator ครับ เราก็จะไปส่งที่บริษัทนี้นะ รู้สึกมันจะเป็นสีเทาๆตรงนี้ เนี่ยเล็งบริษัทนี้ไว้ แต่มันมีไอเทมเดียว มันเป็นกล่องซิลิก้านะเล็กๆ โอเคครับ ไปรับที่เหมืองนะ น้ำมิก กล่องจิ๋วๆนี่เวลามันจอดยากเหมือนกันนะ อันนี้เราสามารถนอนได้ โอเค คันนี้เสียงแตรต่างกับ ของคันนู้น แต่ความจริงคันนี้กับคันที่แล้วเป็นรถสเปคเดียวกันเลยนะ มันเป็นแฝดกันครับ แต่มันอยู่คนละบริษัท อันนี้เป็น เคนเวิร์ดคันที่แล้วเป็นปีเตอร์บิล แต่ลายเนี้ยเป็นลายที่แบบ Idaho Potato นะนี่ Grown in Idaho ครับ อันนี้เป็นรับประกันว่าปลูกที่มันฝรั่ง ปลูกมันฝรั่งที่ไอดาโฮ 100% นี่ มันฝรั่งที่แบบ โตจากไร่ไอดาโฮนี่ชื่อดังครับ มีแบรนด์นะนี่ ไงล่ะ คือไอ้เว็บไซต์นี้มันมีจริงนะ ไอ้บริษัทนี้ก็มีจริงแล้วมันเข้าไปมีจัดอีเวนต์ด้วยนะ มันมีจริงเว้ย Big Idaho เนี่ย Big Potato Idaho เนี่ยเดี๋ยวกันนะ ถ้าเราปรับ ให้มันลงนิดนึงจะดีไหม ปรับให้มันลง เราจะได้ไม่บังไอ้นั่น ปรับลง เฮ้ย มันก็จะบังอยู่นิดนึง เนี่ย จะได้ไม่บังไอ้นั่นไง ถ้าเราปรับลงมาหน่อย แล้วก็ปรับ อันนี้ลงมา ก็ยังบังนิดหนึ่งนะ บังนิดหนึ่งอีก <laughs> แม่งสุดแล้ว สุดแล้วเพื่อน เอา เออ ได้แค่นี้เพื่อน ไม่บังกระจกเรา อือฮึ ตู้สั้นๆนะมีแค่เพลาเดียวเองอะ น้ำหนัก 20,000 นะแต่ก็หนักเหมือนกันนะเพลาเดียวแต่หนักมาก ไป ออกเดินทางได้ เออถูกละก็วิ่งเส้นนี้แห เส้นนี้เหมือนจะเป็นสีเทาตอนแรก เอา ฮันวิวอ๋อต้องวิ่งเส้นล่างเส้นล่าง ต้องวิ่งเส้นล่างเพื่อน ต้องมาเส้นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยมันจะอ้อมเส้นใหญ่เลย เราต้องการ เส้นล่างนะ เส้นนี้น่าวิ่งเหรอวะเฮ้ยเส้นนี้ก็เทานะ เอาเส้นนี้ก่อนแล้วกัน โอเค142 ไมล์ครับ วิ่งเส้นเทา เฮ้ย ไป เสียงเหมือนรถแข่งเลย แตรอาจจะไม่ดังเท่าคันนั้นนะไม่ดังเท่า BMW นะแต่ว่า เครื่องก็มันดีนะเครื่องก็เสียงแบบเหมือนรถแข่ง ใหญ่เลยที่จอดรถเริ่มเลย โอ้โห มืดเลย ข้างหน้านี่สองคันนะติดกันเลย โอ้เฮ้ยข้างหน้าอื้อเลยว่ะ โอ้โห ห้าคัน หกคัน เฮ้ยโหรถไฟครับ ตู้ส้มมาเลยนะ นี่เราวิ่งแซงรถไฟเหรอวะเนี่ย เอ้ย แซงรถไฟเฉย แบบนี้รถไฟก็ตกงานเลยครับ <laughs> แซงรถไฟได้ยังไงเนี่ย ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะ แดง2เลนเลยครับ โอ้อันนี้หัวสูงมาก <laughs> เทิร์นหัวมาสูงเลย กันลมเหรอ มันจะต้านลมมากกว่ามั้งนะ หัวสูงเลยฮะ แต่รถเราแซงง่ายเพราะว่าหางมันสั้นนะ ปาดปุ๊บก็ตบเข้าเลยหางไม่ยาวอะไร ไม่ไปฟาดใคร แยกหน้าต้องเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวขวา แยกหน้านู่น โอ้โห ตึงนะตึง เบรกตึงมากเฮ้ยโอ้โหมันไปเลยว่ะ เอาเรื่อง ขอทางครับขอทางออก อ้าวเฮ้ยทำไมมันเลี้ยวไกลอย่างวะ NPC เลี้ยวอย่างไกลอะ แม่งตบไปนู่นเลย นี่เราวิ่งอยู่ในเท็กซัส ใกล้ละวาโก้ละ รถขายมันฝรั่งครับ มีโฆษณา Big Idaho Potato ไปด้วย Certify <laughs> ปลูกที่ไอดาโฮครับมันฝรั่งแท้จาก รัฐไอดาโฮนะ มีชื่อนะมันฝรั่ง แค่เขียนว่า ปลูกที่ไอดาโฮนี่ก็ ขายออกแล้ว <laughs> ราคาเพิ่มแล้ว อ๋อก็อยู่ ซ้ายนี่หว่านึกว่าอยู่ขวา อยู่ซ้ายครับผม ซ้ายเขียว ถึงแล้ว จึ๊บ ข้างหลังเลยโหต้องอ้อมเปล่า ทะลุได้นะ กรึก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  แอดแอดแอดโอ้โห โอเค จอด โปเตโต้ สปรัดดี้บัดดี้โปเตโต้ของเรา <laughs> มันถ่ายข้างบนหน่อย เห็นหลังคานิดนึง big big หน่อย ให้เห็น big เรียบร้อย Big Idaho Potato ครับ มันฝรั่งชิ้นใหญ่จากรัฐไอดาโฮ โอเคครับ Explorer ไปได้อีกหน่อยนะ จากรัฐเท็กซัสนะอันนี้ เติมเข้าไปให้กับเท็กซัส เติมเข้าไป เท็กซัส 60% แล้ว เติมเท็กซัสเข้าไปครับ ตรงนี้คือเท็กซัสนะ เยี่ยมครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป มันฝรั่ง <laughs> คันนี้แม่งเครื่องเหมือนรถแข่งเลย แต่แตรเบากว่า ถ้าเกิดเป็นเสียงแตรเราชอบไอ้คันเมื่อกี้มากกว่า คันของ PW นะ PW 579 อ่ะ แต่มันเสียงมันกระหึ่มกว่า แต่คันนี้เครื่องก็เสียงเท่ดีเหมือนรถแข่ง เครื่องคนละเสียงกัน คันนั้นก็เสียงดี คันนั้นก็เครื่องแบบกระหึ่มเหมือนกัน มันเป็นแฝดอ่ะ สองคันนี้มันเป็นแฝดกัน เหมือนกันเป๊ะๆนะ